สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบเจอกับนุกเป็นประจำเช่นเคยนะคะ และแน่นอนนะคะวันนี้นุกอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A นะคะ ที่ใหญ่ที่สุดย่านมินบุรี แล้วก็คัดรถที่สวยและดีที่สุดมาไว้ที่นี่นะคะ แล้ววันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน ต้องบอกกันเลยว่าเป็นรถคันเด็ดคันไฮไลท์เลยนะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว Mid Double Cab Prerunner ปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ manual นะคะโฉมหน้ามินิร็อคโค่นะคะ ต้องบอกเลยว่าหายากมากสำหรับตอนนี้ และเลขไมล์วิ่งไปเพียง สองหมื่น กว่าโลเท่านั้น ฟังไม่ผิดแน่นอนนะคะ รถสวยไมล์น้อยเดิมๆจากโรงงานทั้งคันแน่นอน และได้เป็นสีบรอนซ์เงิน สีสวยดูแลรักษาง่ายนะคะ ใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่าสภาพเนียบทุกจุดเลย รถเพิ่งเข้ายังไม่ได้มีการล้างทำสปานะคะ แต่ว่าคันนี้สภาพสดมากๆ ใครสนใจรีบตัดสินใจให้ไวก่อนที่รถจะติดจองนะคะ รับรองอยู่ไม่นานแน่นอน ในส่วนของราคานะคะ เดี๋ยวนุกลงไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ เพราะว่าพอดีรถเพิ่งลงจากเทรลเลอร์นะคะ ยังไม่ได้มีการให้ราคามานะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำสปาแล้วก็ล้างเลยนะคะ วันนี้มารีวิวอัปเดตสดๆในสภาพแรกเข้าสำหรับใครที่สนใจติดต่อหานุกได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ รายละเอียดเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมกัน คันนี้นะคะกระจังหน้าโฉมหน้าหมูป่านะคะ แล้วก็มีคิ้วที่เป็นโครเมียม ซึ่งเป็นหน้าเดียวกับร็อคโค่เลยนะคะ ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime running light สเปคเดิมโรงงานตรงรุ่นนะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้า พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ครบนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะ กรุงเทพ แล้วก็คันนี้นะคะ มีซุ้มล้อมาให้ครบถ้วนนะคะ ล้อแม็กอลลอยปัดหน้าเงานะคะ สเปคเดิมโรงงานเลย แม็กขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมกับตัวยางนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ยาง Bridgestone นะคะ ยางสเปคเดียวกับตัวรถเลย ในส่วนของบันไดข้างนะคะ ของเดิมแท้ศูนย์ร่องรอยการใช้งานน้อยนะคะ กาบข้างประตูมีมาให้ครบนะคะเหลี่ยมมุมสันรถคมสวย แล้วก็สีสม่ำเสมอกันทั้งคันแน่นอน สีเดิมจากโรงงานนะคะ สัญลักษณ์ตัว Hilux มีมาให้ครบนะคะ กระจกข้างโครเมียมปรับไฟฟ้าแล้วก็ติดฟิล์มแล้วรอบคันนะคะ คิ้วกันสาดด้านบนมีมาให้ครบ ให้ดูภายในกัน สวยมากๆคันนี้นะคะะให้ดูตัวเบาะก่อนนะคะ คันนี้ตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะสเปคเดิมโรงงานเลยนะคะนี่ เบาะหนังปรับไฟฟ้าเบาะแน่นเบาะตึงไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ มีในส่วนของพรม diamond cut มาให้ด้วยนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้ สั่งการด้วยเสียงได้นะคะพวงมาลัยไม่มีช้ำไม่มีถลอกเลยนะคะ อาจอนุสตาร์ทรถให้ดูกัน คันนี้ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนะคะ นี่นะคะเหยียบคลัตช์แล้วก็เหยียบเบรกนะคะสตาร์ทรถได้เลยนะคะอ่ะ คือคันนี้สตาร์ทติดง่ายแล้วก็ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะถือว่าตอบโจทย์ต่อการใช้งานอยู่แล้วนะคะสำหรับรถกระบะเลขไมล์นะคะ สองหมื่นสามพันหกร้อย กิโลโอ้โหคือใช้งานน้อยมากเจ้าของเดิมคือแบบ แทบไม่ค่อยได้ใช้เลยสภาพเนียบมากนะคะคอนโซลตัวรถไม่มีช้ำหน้าจอรุ่นนี้นะคะเป็นจอทัชสกรีนนะคะจอเดิมแท้โรงงานนะคะฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่นต่างๆได้หมดนะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะแล้วรถคันนี้นะคะกล้องถอยติดรถนะคะมีมาให้ครบนะคะนุกเข้าเกียร์ถอยให้ดูนี่เลยชัดแจ๋วใช้งานได้ปกตินะคะแอร์เป็นแอร์ปรับอนาล็อกแล้วก็เป็นเกียร์ manual หก speed ขับง่ายนะคะผู้หญิงก็ขับได้นะคะคันนี้นะคะมีโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode มาให้ครบนะคะตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังเบาะสวยเบาะแน่นเบาะตึงไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะภายในกว้างขวางนั่งสบายฝ้าด้านบนสะอาดสะอ้านนะคะสวยใหม่เอี่ยมเนียบทุกจุดแล้วก็คันนี้นุกสตาร์ทรถอยู่นะคะเสียงเครื่องคือเงียบมากๆแล้วก็นั่งภายในรถเสียงข้างนอกแทบไม่ได้ยินเลยนะคะเก็บเสียงได้ดีมากๆนะคะ feel การขับขี่คือดีมากๆและได้เป็นรถแบรนด์หลักเจ้าตลาดด้วยนะคะ ขับดีคล่องตัวอึดถึกทนใช้งานได้ยาวๆเลยให้ดูโครงสร้างกันนะคะโครงสร้างเดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขายตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมน็อตไม่มีขยับเลย ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนแผงประตูไม่มีช้ำนะคะหัวน็อตต่างๆไม่มีแกะแล้วก็ กระจกทุกบานปรับไฟฟ้านะคะเมคอาร์ตเรียงสวยที่ขอบประตูชัดเจนแบบนี้นะคะ ให้ดูด้านในนะคะ สภาพใหม่เอี่ยมเลยนะคะ เบาะแน่นๆตึงๆไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ ช่วงล่างดีอุปกรณ์ติดรถมีมาให้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นะคะมีมาให้ครบแม็กยางทั้งสี่เส้นอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์นะคะสัญลักษณ์โลโก้นะคะตัว Prerunner ด้านหลังรถมีมาให้ครบนะคะนี่ช่วงล่างเป็นแบบ Superflex เรียบร้อย แล้วก็ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ แอล อี ดี ไฟท้ายไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวนะคะโฉมใหม่เลยแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยด้านหลังสี่จุดนะคะกล้องถอยติดรถมีมาให้ครบนะคะสภาพดีเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูกระบะ liner กันนะคะนี่เลย กระบะ liner นะคะด้านหลังอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ของเดิมแท้ศูนย์เลย ให้ดูใกล้ๆนะคะกระบะ liner ไม่มีช้ำไม่มีผุไม่มีชำรุดนะคะริ้วรอยไม่มีเลยดูได้เลยนะคะร่องรอยการใช้งานน้อยมากมองแทบไม่เห็นนะคะรถไม่มีการบรรทุกหนักหรือใช้งานหนักแน่นอนเลขไมล์แค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะถือว่าสภาพนี้หายากมากๆนะคะโครงสร้างตัวรถหัวน็อตไม่มีแกะเลยดูนะคะเมคอาร์ตเรียงสวยด้านหลัง นะคะบ่งบอกได้เลยว่ารถไม่โทรมไม่ช้ำเป็นรถมือเดียวออกห้างนะคะเลขไมล์แค่ สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นสำหรับเกียร์รุ่นตัวมิดเป็นเกียร์ manual ด้วยนะคะขับสนุกแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจแวะมาดูรถและลองขับก่อนได้เลยนะคะดูรถไม่เป็นพาช่างมาดูรถได้เลยนะคะรับรองสวยตรงรูปตรงปกแน่นอนนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ นะคะสภาพคือเนียบมากนะคะรถแรกเข้านะคะยังไม่ได้ทำอะไรกับตัวรถเลยถือว่าสภาพเนี้ยได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ เมคอาร์ตนะคะที่ขอบประตูเรียงสวยแบบนี้นะคะแผงประตูไม่มีช้ำไม่มีถลอกไม่มีชำรุดเพจรถนะคะรถปียี่สิบสองจะอยู่ตรงนี้นะเพจเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพจรถอยู่ในสภาพสมบูรณ์ทุกอย่างโครงสร้างตัวรถหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะ คอนโซลตัวรถใหม่เอี่ยมนะคะไม่มีช้ำเลยสัญลักษณ์โลโก้นะคะตัว Hilux มาครบกระจกข้างฝั่งนี้ไม่มีช้ำนะคะ และเนี่ยคือสภาพแรกเข้าของรถคันนี้นะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัวมิด Double Cab Prerunner โฉมหน้ามินิร็อคโค่ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สองหมื่น โลเท่านั้นนะคะใครสนใจติดต่อหานุกได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวพาดูต่อในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ พาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะอัตราการเร่งดีออกตัวไม่อืดแน่นอนแล้วก็เป็นรถแบรนด์เจ้าตลาดอยู่แล้วนะคะที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนนะคะรถสวยรถเดิมไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะคะสภาพดีแล้วก็คันนี้นะคะ ติดตั้งในส่วนของโช้คค้ำฝากระโปรงมาด้วยอันนี้จะเป็นของแท้จากศูนย์เลยนะคะจะช่วยในเรื่องผ่อนแรงเวลาลูกค้ายกฝากระโปรงขึ้นนะคะอันนี้ก็จะได้อุปกรณ์เพิ่มไปเนาะในส่วนของรถคันนี้นะคะเครื่องสวยเครื่องเดิมนะคะฝากระโปรงเดิมนะคะจากโรงงานเลยแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะตาปั๊มโตโยต้ามีมาให้ครบถ้วนนะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเครื่องแห้งสนิทแบบนี้เลยคานหน้านะคะเดิมตรงไม่มีคดไม่มีงอ จุด mark แต้มสีโรงงานมาครบนะคะนี่เลย แบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟเต็มนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคันนี้นะคะเดี๋ยวทำสปาล้างทำความสะอาดจะสวยจะเนี้ยบกว่านี้แน่นอนแผงกันความร้อนอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์ไม่มีขาดไม่มียุ่ยไม่มีชำรุดนะคะเมคอาร์ตเรียงสวยที่ฝากระโปรงสติกเกอร์คำเตือนจากโรงงานมาครบนะคะดูได้เลย สภาพดีมากๆนะคะ นี่ บ่งบอกได้เลยว่ารถไม่โทรมไม่ช้ำและเลขไมล์แค่ สองหมื่นสามพัน โลไม่ได้หาได้ง่ายๆนะคะใครที่สนใจสำหรับรุ่นนี้ขอย้ำรุ่นอีกทีหนึ่งนะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัวมิด Double Cab Prerunner โฉมหน้ามินิร็อคโค่นะคะโฉมปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ manual นะคะใครที่สนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ามาดูรถจริงมาได้เลยนะคะร้านอยู่มีนบุรีกรุงเทพดูรถไม่เป็นพาช่างมาดูรถได้เลยนะคะของเรามีตรวจสภาพตัวรถมีใบ cer ใบตรวจเกรดรถให้ด้วยนะคะรับรองได้รถคุณภาพไปใช้แน่นอนนะคะใครที่สนใจรีบตัดสินใจให้ไวก่อนที่รถจะติดจองนะคะสามารถจองล็อกรถออนไลน์ได้ผ่านเลขบัญชีบริษัทนะคะเดี๋ยวนุกดำเนินการเรื่องไฟแนนซ์ให้ถ้าดูรถแล้วชอบและถูกใจอยากให้รีบตัดสินใจเพราะว่าถ้าไมล์น้อยนะคะปีใหม่สวยเดิมทั้งคันแบบนี้หายากอยู่แล้วนะคะและยิ่งสเปคประมาณนี้นะคะจะมาไวไปไวใครที่สนใจรีบตัดสินใจล็อกรถก่อนได้เลยนะคะก่อนที่รถจะติดจองวันนี้นะคะขอฝากสำหรับคันนี้ไว้ด้วยถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบและถูกใจ สามารถกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ได้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้นุกรีวิวรถรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือหารุ่นไหนอยู่คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ